เอาละครับ สวัสดีครับ ผมสนเมืองชลนะครับ วันนี้จะมาสอนดูนาคปกเจ้าคุณนอปี 2511 นะครับ เป็นเหรียญที่ดูง่ายนะครับ ราคาไม่แพงเนาะ น่าเหมาะสมกับการเล่นหาเนาะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ดูหน้าเหรียญก่อนนะครับ หน้าเหรียญตรงเลย นี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ดูข้างเหรียญ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังเหรียญคมๆ เอามาดูเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ เอาสองกล้องเลย เหรียญแท้ก็จะคมๆอย่างนี้เลยเนาะ สังเกตเนื้อนะครับ 2511 ก็เนื้อนาคปกคมๆเลยนะครับ แล้วก็ผิวทองแดงเก่าๆอย่างนี้เนาะ นี่ดูตรงลายพญานาคครับ ละเอียดละเอียดอย่างนี้เลย ก็ดูลายเสี้ยนใต้ฐานปกติ ขอดูก่อน เห็นไหม แล้วก็มีเสี้ยนตรงนี้นะคมๆ ผิวตึงๆ คมๆ นี่ประมาณนี้นะ กว่าจะหาโฟกัสเจอเนาะ นี่เส้นเสี้ยน ข้างๆเสี้ยนเยอะๆเลย นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ดูใบหน้าชัดๆ เป็นพระดีนะ หลวงปู่โต๊ะร่วมปลุกเสกนะครับ สวยๆ สังเกตเส้นแตกตรงนี้ นี่คมๆเลย ตรงหลังบอนี่นะครับ นี่ แล้วก็ตัวหนังสือคมๆ หูเจาะก็ประมาณนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ดูง่ายนะครับ แล้วก็พิธีดี น่าเก็บสะสมนะครับ ดู อันนี้หลังเหรียญนะครับ อันนี้นะครับ นาคปกเจ้าคุณนอปี 2511 นะครับ สวยๆเลย เหรียญดูง่ายนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ